สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้อง 8 ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กันที่ศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็จะมีประวัติมีที่มาหรือว่าความสำคัญอย่างไร พวกเราไปฟังกันเลยค่ะ
ประวัติการสร้างศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ เชื่อกันว่าจุดประสงค์ที่สร้างศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์และหลักชัยของเมืองครับ โดยมีศาลหลักเมืองนี้นะครับเป็นแกนกลางของนครศรีธรรมราชครับ เชื่อกันว่าเป็นที่สิงสถิตเทพนะครับ ที่ปกปักรักษาเมืองนครศรีธรรมราชครับ เราไปชมข้างในกันดีกว่าครับ
องค์ศาลหลักเมืองทำด้วยไม้ตะเคียนทองค่ะ ที่ได้มาจากภูเขายอดเหลืองอันเป็นภูเขาลูกหนึ่งในทิวเขานครศรีธรรมราช ลวดลายที่แกะสลักตั้งแต่ฐานซึ่งเป็นวงรอบ 9 ชั้น มีทั้งหมด 9 ลายด้วยกันค่ะ ส่วนบนของเสาเป็นรูปจตุคามรามเทพ เหนือสุดเป็นเปลวเพลิง อยู่บนยอดพระเกศค่ะ คือยอดชัยหลักเมืองนั่นเองค่ะ รูปแบบการแกะสลักจินตนาการจากความเชื่อในศาสนาพุทธฝ่ายมหายานค่ะ
ส่วนอาคารเล็กทั้งสี่หลัก ถือเป็นบริวารสี่ทิศ เรียกว่าศาลจตุโลกเทพ ประกอบด้วยพระเสื้อเมือง ศาลพระทรงเมือง ศาลพระพรหมเมือง และศาลพรบันดาลเมือง วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พ.ศ. 2535 ก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ในปี พ.ศ. 2542
บริเวณทิศเหนือของสนามหน้าเมือง เนื้อที่ 2 ไร่ ประกอบด้วยอาคารห้าหลัง หลังกลางเป็นที่ประดิษฐานของศาลหลักเมือง ออกแบบให้มีลักษณะคล้ายศิลปะศรีวิชัย เรียกว่าทรงเหมราชลีลา วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 4 สิงหา พ.ศ. 2532 ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกเรานะคะจึงอยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยมาร่วมกันอนุรักษ์และทำนุบำรุงศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยกันค่ะ
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
ศาลหลักเมืองนครศรีที่ยิ่งใหญ่
สถิตใจศรัทธาอย่าถ่ายถอน
จงร่มเย็นเป็นสุขทุกนคร
สืบพระพรล้ำค่าชั่วฟ้าดิน